ได้แล้ว เห็นรีบพี่น้อง <laughs> ปลาตะเพียน ไม่เอาค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง นี่ได้แล้ว ติดแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องตกปลากับแก้มอีกเช่นเคยนะคะ น้องมาตกปลาอยู่คลองบางกะอีเนาะค่ะ ก็คือ ผ่านไปผ่านมาดูแล้ว <laughs> ก็เลยเห็นเขาตกหลาย นี่ก็เลยลองแวะมาตกเบิ่ง ติดแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ปลานิลน้อย เอา ไหนเด้อบัดนี้ <laughs> ติดต้นไม้พี่น้อง ชึบ ตัวน้อยเลยพี่น้อง แต้มแรกแหกมัน ปลาคลองธรรมชาติพี่น้อง มันตัวบ่ใหญ่ <laughs> ใส่กับประมาณนี้แหละ เริ่มดึงแล้ว เห็นไหม นี่ได้แล้ว ปลานิล โอ้ ตัวที่สองของเฮาพี่น้อง <laughs> บรรยากาศพี่น้อง มีคนตกหลายหลายในคลองนี่ มาตกปลาหลายคัก กว่าสิได้หม่องลงขับรถเลาะตั้งโดนกว่าสิได้ กินอยู่ใช่ไหม ได้แล้วได้แล้ว อู้ย เห็นมาแล้ว ตัวที่สามพี่น้อง ดึงโอ้ บ่ทันพี่น้อง ไม่เอาค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ปลาหยัง ตัวใหญ่ ปลาหยังพี่น้อง
ขอโทษที่โทรมารบกวนตอนเช้านะคะ พอดีมีเอก
ปลาหยังเหรอ โอ้ย โอ้โหปลาชักเกอร์พี่น้อง ปลาหยังอีกแล้ว ปลา อย่าบอกนะเป็นซักเกอร์อีกนะ โอ้ย อาจจะเป็นซักเกอร์ นั่นไง ซักเกอร์ตัวเบ้อเริ่มมาแล้ว อุ๊ยมีมือ ติดแต่ปลาซักเกอร์ ตัวใหญ่ ปลาคือปลาตะเพียน ดึงว่า ปลาตะเพียนพี่น้อง ชุบ ดึงจวดเธอเดียวเลย ตะเพียน เป็นปลาตะเพียนพี่น้อง <laughs> มาท่านทายเมื่อกี้ พี่น้อง ดึงแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
ดึง อุ้ย ดึงขนาดนี้บ่ถึง เงินหลาย อ๋อ ลากปานนี้ คิดว่าสิได้บักคักเลยเด้ ได้แล้ว เห็นดิพี่น้อง <laughs> ปลาตะเพียน ดึง ไปใส่ ไปแล้วพี่น้อง ปลาตะเพียน
งั้นเราไปนอนก่อนนะซัน พรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าตักบาตรกับพ่อ หนูเปลี่ยนใจนะคะ หนูว่าจะไปเข้าชมรมอื่น ถ้าหนูมีเรื่องอะไรหนูบอกครูได้ตรงๆเลยนะคะ อาถรรพ์ของชมรมนี้มี
ถืออย่างนี้แล้ว โอ้โห ปลาซักเกอร์อีกแล้วพี่น้อง
เรื่องจริงเหรอองศา พี่นึกว่า
ตัวใหญ่บักคัก พุ้นน่ะ ตัวโคตรใหญ่
ร้อยเลยนะคะ ผัดหมี่ก็มีจ้า กล่องละ 20 บาทเลยจ้า หรือ
อุ้ย ถืกแล้ว
ชมรมดาราศาสตร์
กอท้องอีกแล้ว <laughs> สิหลุดก่อน
กลัวเรื่องอาถรรพ์ ถ้าพวกเราไม่ต้องลาออกหรอก เพราะว่าถ้า
ตัวน้อยคัก <laughs> ไหน จมบ่ หืม บ่ล่าง นี่ได้แล้ว โอ้ย ไหนพี่น้อง โอ้ แม่ร่วง ตัวน้อยคัก ค่ำ ค่ำแล้วพี่น้อง <laughs> มาตกตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้ว ให้เบิ่งผลงานกับพี่น้อง มื้อนี้ได้หลายส่ำใดแฮะ <laughs> ได้ปลาตะเพียนสามตัว <laughs> ได้น้อยคักมื้อนี้ <laughs> เอ้ย ตกคลองธรรมชาติพี่น้อง มันได้อยู่ พอได้ปิ้งอยู่มื้อนี้ ตกคลองธรรมชาติมันบ่ค่อยได้คือกับไปตกปลาบ่อพี่น้อง ค่ำแฮงแล้ว มื้อนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง มาพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องตกปลากับแก้มแหน่เด้อค่ะ